ดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับสู่ การเรียนรู้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตย ในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเนื้อหาในบทเรียนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่1นะคะ ความหมายของผู้นำ เรื่องที่2ลักษณะผู้นำที่ดี เรื่องที่3ความหมายของผู้ตาม เรื่องที่4ลักษณะที่ดีของผู้ตาม เรื่องที่5ทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกิจกรรมที่ 2.1 เรื่องที่6แบบฝึกกิจกรรมที่ 2.2 ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักความหมายของผู้นำก่อนว่าผู้นำคืออะไรหรือผู้นำคือใครนะคะ ถ้าเป็นผู้นำของระดับประเทศของเรานะคะ ผู้นำสูงสุดก็คือท่านนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเป็นผู้นำสูงสุดของห้องเรียนเราก็จะคือหัวหน้าห้องนะคะ มาทำความรู้จักความหมายของผู้นำกันนะคะ ผู้นำก็คือผู้ที่เป็นหัวหน้า ผู้ที่คอยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิกให้อยู่ร่วมกันอย่างความหมายของผู้นำไปแล้ว ต่อไปเรามาดูซิว่าลักษณะที่ดีของผู้นำเป็นอย่างไร ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง ข้อ1นะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ข้อ2ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบ แล้วต้องเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ข้อ3มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ข้อ4เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ข้อ5เป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ ข้อ6ต้องไม่เย่อหยิ่งค่ะ ข้อ7มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ข้อ8ต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่น ข้อ9มีความยุติธรรมค่ะ ข้อที่10รับฟังความคิดเห็นของอีกบทบาทหนึ่งนะคะ ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่อยู่ในสถานะนี้นะคะ คือผู้ตาม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักความหมายของผู้ตามกันก่อนนะคะ ผู้ตามก็คือสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม และปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันตามที่ผู้นำได้ให้คำแนะนำเพื่อให้กิจกรรมต่างๆสำเร็จไปด้วยดีนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูซิว่าคนที่จะเป็นผู้ตามที่ดีได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะเรามาดูจากลักษณะที่ดีของผู้ตามกันข้อแรกเลยนะคะจะต้องยกย่องให้เกียรติผู้นำข้อที่2ต้องมีความอดทนข้อที่3ต้องมีความกระตือรือร้นค่ะข้อที่4มีความซื่อสัตย์ข้อที่5มีความรับผิดชอบในหน้าที่ข้อที่6ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จนะคะข้อที่7ต้องมีความสุภาพอ่อนโยนจากนักเรียนได้เรียนรู้ทั้งคุณสมบัติของผู้นำและคุณสมบัติของผู้ตามไปแล้วเราก็จะมาทบทวนความรู้นะคะว่าหลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วเนี่ยนักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างกิจกรรมให้นักเรียนทำ2กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกนะคะกิจกรรมที่ 2.1 นะคะจะมีเนื้อหามีข้อความมีประโยคมาให้นะคะแล้วให้นักเรียนวิเคราะห์ดูว่าประโยคไหนเป็นเรื่องของผู้นำประโยคไหนเป็นเรื่องของผู้ตามแล้วก็ใส่หมายเลขลงในช่องว่างให้ตรงกับที่อธิบายไว้นะคะส่วนกิจกรรมที่2นะคะเป็นการโยงเส้นจับคู่หาความสัมพันธ์ระหว่างประโยคด้านซ้ายแล้วก็ข้อความด้านขวามือนะคะว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะหลังจากนักเรียนจบการนำเสนอคลิปวิดีโอวิชาสังคมในชั่วโมงนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเราจะเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ